ไม่
เอาที่ถ้าเราไม่หนีมันเข้ามา เฮ้ยทำไมเข้ามาวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นเป็นเหมือนหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดอยู่เฉยอยู่เฉยแม่งใกล้เข้ามาถอยถอยถอยนิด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 นึงถอยนิดนึง
เลยพี่เห็น หน้าเลย เฮ้ยมันเริ่มเข้ามาไกลอะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ มึงต้องดูในกล้อง
เลยอะ
มึงต้องดูในกล้อง
ดูดิ เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยเป็นเปลวไฟเลยพี่
เฮ้ย
เป็นเปลวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกูซูมอยู่
จะวิ่ง
กล้องกูซูมอยู่
ส่องไฟข้างหลังไว้กิม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหี้ยอะไรกัดวะ
มีเสียงร้องเฮ้ย เอา ดู นี่ เอาไงดีพี่ เอาไง แล้วแม่งวิ่งรอบเลยพี่
เอาไงเลยมันงี้มันก็ไม่ได้เลย